消すだけだ。アリ一匹逃がしはしない。
เสร็จก็โลโค ปากชาโร โลคือโอกันปักคอ มันจะจบเร็วไปหรือเปล่า หลัง แค่หกราชาแบบบลูทูธบัฟฟี่ ใบมีดโกนมัด หกราชา เอาล่ะครับผมก็ถึงเวลาทำคลิปรีวิว and guide ล็อบลุจิเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปรีวิว and guide มาซะเนิ่นนาน ซึ่งตัวละครตัวนี้ผมถึงกับต้องกลับมาทำรีวิว and guide เลยทีเดียว เพราะว่าลุจิตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ลูกเล่นค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วหลายๆคนเนี่ยบ่นบอกว่าตัวละครมันเล่นยากนะครับเพราะว่ามันมีลูกเล่นที่ซับซ้อนหลายท่าหลายรูปแบบจริงๆแล้วเนี่ยลุจิเนี่ยถ้าเข้าใจคุณสมบัติของตัวละครเนี่ยก็บอกได้เลยว่าโหดเอาเรื่องโหดมากๆ เพราะว่าเป็นได้ทั้งหมัดแล้วก็เป็นได้ทั้งสายวิ่งก็คือเปลี่ยนสายได้นั่นเอง ซึ่งเซตเหรียญเนี่ยนะครับผมที่ผมจะมาแนะนำเลยจริงๆเนี่ยหลักๆแล้วจะมีอยู่ 3 เซตก็คือเซตไคโดเซต3ฟี่แล้วก็เซต3โบอาแต่ว่าที่ผมเคยพูดไปในไลฟ์นะผมก็จะเป็นเซตเหรียญนะครับผมก็คือ CP9 นะครับก็คือเป็นเซตลุจิจาบาแล้วก็จาบาอีเวนต์นั่นเองแรกๆเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับลุจิสีน้ำเงินนะเพราะว่าน่าจะเน้นรี cooldown skill 2แต่พอลองใช้เซตเหรียญเซตนี้แล้วจริงๆเนี่ยก็มันไม่ work อย่างที่คิด เพราะว่าสิ่งที่มันหายไปเลยสำหรับเซตเหรียญนี้ก็คือเรื่อง damage นะครับ damage คือแทบไม่มีเลยคือจะมีเนี่ยจากเหรียญจาบาเขียวเท่านั้นแค่ 5% โอ้โหคือไม่ work ครับแถมรี cooldown skill 1เนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีด้วยคือ moonwalk ได้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับหลักๆเนี่ยเซตเหรียญเซตนี้ก็คือจะเน้นไปที่รี cooldown skill 2แต่ว่าเงื่อนไขคือต้องบุกหนักๆโจมตีศัตรูให้บ่อยนั่นเองแต่ผมบอกเลยว่าไม่ work นะครับไม่แนะนำให้ลองอ่ะมาดู skill ของล็อบลุจิกันบ้างนะครับในร่างคนปกติ skill แรกเนี่ยก็จะเป็น skill ท้าวายุนะครับซึ่งท้าวายุเนี่ย skill นี้เนี่ยผมจะใช้เนี่ยหลักๆแล้วจะมี2กรณีนะครับก็คือกรณีแรกเนี่ยใช้ตอนเริ่มเกมนะครับเริ่มเกมมาผมจะใช้ skill ท้าวายุเนี่ยเพื่อ warp ไปเซอร์ไพรส์ศัตรูหรือไม่ก็ warp ไปดึงธงหรือกรณีที่ 2 หลังจากที่เริ่มเกมไปแล้วเนี่ยในช่วงกลางเกมหรือในช่วงท้ายเกมเนี่ยแนะนำนะครับตอนใช้ skill ท้าวายุแนะนำให้เอาตัวละครของเราเนี่ยไปแอบแอบไว้หน่อยนะเพราะว่าถ้าเราไปยืนเป็นไมเคิลแจ็คสันร่างโต้งๆเนี่ยเขาสามารถ kill หรือ KO เราได้นะครับแอบแอบนิดนึงเนียนๆหน่อยนะครับส่วน skill ที่2นะครับใบมีดโกนซึ่ง skill นี้เนี่ยผมจะใช้เป็น skill เคลื่อนที่แล้วก็เป็น skill หลบ damage นั่นเองนะครับจังหวะเรา dodge พลาดอย่างเงี้ยแนะนำให้นะครับผมใช้ skill ใบมีดโกนเนี่ยหลบ damage ปลีกตัวออกมาให้ห่างจากศัตรูที่สุดก็คือในร่างคนปกติเนี่ยมันจะไม่ถึกนะครับส่วนร่างตื่นนะผมบอกเลยว่าโอ้โหของแท้นะครับผมยังโหดนะซึ่ง skill แรกหัตถ์พิฆาตบอกเลยว่าเป็น skill warp ปาดคอนั่นเองนะครับ warp ไปปาดคอโอ้โหอย่างชอบนะครับต่อให้ศัตรูเนี่ยนะครับจะอยู่ฟากไหนตำแหน่งไหนเนี่ยขอแค่ล็อกเป้าได้นะครับผมใช้ skill หนึ่งเนี่ย ปาดคอเข้าไปได้เลยครับถ้าศัตรูเลือดมากกว่า70เนี่ยบอกได้เลยว่าบวก damage เพิ่มไปอีก 3,000 แถม skill นี้เนี่ยนะครับผมไม่สนพลังป้องกันด้วยระยะ skill เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยถ้าศัตรูนะครับผมติดสถานะรอยข่วนแมวของเราเนี่ยก็คือมันจะเป็นตัวม่วงๆแบบนี้แล้วก็ combo ด้วยหมัดโรคุโอกันต่อได้เลยนะครับบวก 5,000 damage แถมไอ้2 skill ตัวเนี้ยไม่สนพลังป้องกันด้วย buff def ไม่มีผลนะครับยุคนี้แถม skill โรคุโอกันเนี่ยบอกได้เลยว่าหลอกศัตรูได้อย่างเนียนเพราะว่าแอนิเมชันการออก skill ของล็อบลุจิเนี่ยมันคล้ายๆกับตอนที่ล็อบลุจิเนี่ยมันโจมตีปกติเลยนะครับแนะนำให้แยบหลอกไปหนึ่งทีเพื่อให้ศัตรู dodge พอศัตรู dodge เนี่ยเราก็ใช้โลคุโอกันต่อได้เลยครับหมัด6ราชาส่วนร่างปกติกับร่างตื่นถ้าถามผมว่าร่างไหนเนี่ยนะครับผมดึงธงเร็วกว่ากันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นร่างปกติอยู่แล้วจริงอยู่ว่าที่คุณสมบัติตัวละครเนี่ยคุณสมบัติที่1เนี่ยมันจะบอกว่าความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น 50% และไม่เสียการทรงตัวไม่โดนซัดปิวเมื่อไม่มีพวกเดียวกันเนี่ยอยู่ในเขตสมบัติทีมศัตรูนะครับก็คือทั้งร่างตื่นนะครับทั้งร่างปกติเนี่ยมันบอกว่ามันดึงธงเร็วขึ้นใช่ไหมนั่นมันคือเป็นคุณสมบัติเสริมนะครับแต่ว่าคุณสมบัติพื้นฐานเนี่ยสายหมัดกับสายวิ่งก็แน่นอนครับสายวิ่งเนี่ยดึงธงเร็วอยู่แล้วนะครับถ้าไม่เชื่อก็ดูตัวอย่างนี้ได้เลย
遊びじゃねえんだよ。それ。遊びじゃねえんだよ。それ。
ก็จะเห็นได้ว่านะครับสายวิ่งเนี่ยดึงธงเร็วมากกว่าต่อให้เราเนี่ยมี buff เพิ่มความเร็วให้กับตัวละครเนี่ยนะครับผมมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะดึงธงเร็วขึ้นเสมอไปส่วน sup นะครับผมที่ผมใส่ให้กับล็อบลุจิเนี่ยเป็น sup สีน้ำเงินล้วนนะครับเป็น7 tag นั่นเองแล้วก็มี Attacker กลุ่มหมวกฟางพารามิเซียกับตันโลกใหม่แล้วก็รุ่นที่ชั่วร้ายนะครับผม เริ่มเกมมาแล้วก็ใช้ skill 2ไปก่อนแล้วก็ ไปครับ ไปครับ ไปดึงธง2ก่อนตาม step เพราะว่าลุจิจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะกับธงกลางเท่าไหร่
遊びじゃねえんだよ。
ไม่ธง2ก็ธง4หลังจากนั้นเราก็เดินมาตรงนี้ครับเพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยใครวะ ไอ้ลุจิ <laughs> มานี่ได้ยังไง
まあ、
โอ้โห
違う。
อ่ะโลก ปาดคอปาดคอล็อกเป้า
まあ。
ยับหลอกยับหลอกดอสเสร็จก็โลโคกันบอกเลยว่าลุจิเป็นตัวละครที่ตีหลอกได้เหมือนกับออก skill มาก
うん、抹殺する。
เปลี่ยนร่างครับ เปลี่ยนร่างเสร็จแล้วก็ buff เลือด
カミソリとしよう。
บัฟเลือดเสร็จ dodge ออกมาก่อน dodge ออกมาก่อนแล้วก็ warp ครับ warp ครับ มาดึงธงนี้ก่อนครับ โอ้โห นี่แหละคือเหตุผลที่เราต้องรี skill หนึ่งบ่อยๆเสร็จแล้วก็
遊びじゃねえんだよ。
buff เลือด buff เลือดเสร็จแล้วก็แปลงร่างครับ เพื่อ buff ATK เสร็จแล้วก็ ปาดคอเราต้องปาดคอก่อนนะครับเพื่อให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะรอยข่วนเสร็จแล้วก็โลคุโอกันมันจะได้ไม่ต้องเด้งเลือดยังไงล่ะ ไม่ตายครับ เสร็จแน่ไอ้จาบาเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบตายเพราะพายุ โอ้โหเหลือจะเชื่อ เดี๋ยวนะ ออกมาก่อนครับออกมาก่อนผมว่าถ้าเราไปนัวจังหวะนี้ มันจะจบเร็วไปหรือเปล่าหลังแคท ชิบหายแล้วกู ดอด โอ้โหตายเลยไม่น่ามาเลยมันเลือดยิ่งได้น้อยอยู่
消すだけだ。
ไอหมอนี่มาดึงธงหน้าบ้าน วาร์ปสิครับหลังเคส ดอดออกมาก่อน แชมเบล ไปไหนไปไหนดอทมัดหกราชาแบบบลูทูธ สวยครับ สวยครับ รอจังหวะพายุก่อนครับ คือเราสามารถ stealth ได้เลยครับตอนนี้คือศัตรูไม่เห็นเรา ศัตรูไม่เห็นครับศัตรูไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นครับ แล้วก็ warp ไปเลยครับ warp มาเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ warp มาพายุดอดออกมาก่อนดอดออกมาก่อนครับ จังหวะนี้ละมึงเอ้ย เนียนเนียนเนียนไม่มีใครรู้ เสร็จจบ
遊びじゃねえんだよ。
อาหารต่อ แล้วก็ ใบมีโกน ดึงธงกลาง ดึงแบบโคตรเร็ว10 วิคือแบบ easy การันตีธงแน่นอน ไปต่อครับผม warp ต่อหลังเคส
遊びじゃねえんだよ。
มาแล้วโอ้ย การจะ warp ซะหน่อย โอ้โห หน่วยข่าวกองออกปะทะโจรสลัด โอ้โหนี่มัน สุดยอดสงครามมาถึงครับ ใช้ skill 2เพื่อ buff ความเร็วเสร็จแล้วก็หลังแคทโอ้โหอยากจะเซปักตะก้อ ชาโว เปลี่ยนตัวตายแล้วลูฟี่อ่ะมัดหกราชาแบบบลูทูธ เนียนครับเพราะว่าใน map ไม่มีใครเห็นเราแต่ว่าระวังลูฟี่จะบอกไว้ก่อน ดึงธงเสร็จครับหนวดขาวต่อครับ แปลงร่าง ปาดคอปาดคอ ล็อกเป้าหนวดขาวครับแล้วก็ยับปล่อยเลยครับปล่อยให้หนวดขาวไปเลยเพราะเราได้ buff ก่อครับ buff ฟรี buff ฟรี buff ฟรีครับโอ้โหใครไม่เอาก็บ้าแล้วแชมเบอร์เพื่อดึงธงเร็วขึ้นเดี๋ยว โอ้ จังหวะนี้ตัวใครตัวมันครับไปอยู่แล้วเฟ้ย ดอดออกมาก่อน ดึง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 เชี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย ล็อกเป้าโรเจอร์ครับล็อกเป้าโรเจอร์ก่อน เฮ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไปแปลงร่าง แปลงร่างล็อกเป้า ล็อกเป้าแล้ว ปาดคอปาดคอแล้วก็มัด หกราชา เปลี่ยนร่างครับเพื่อดึงธงเร็วขึ้นเปลี่ยนร่างเพื่อดึงธงเร็วขึ้น โรเจอร์เดี๋ยวเราปล่อยเลยก็ได้นะเพราะเพื่อนเราน่าจะ warp ได้ครับ มาแล้ว เอ้า ไม่ใช่ warp แบบนี้หมายถึง warp ไปปาดคอ <laughs> นี่เราจะ warp ให้เป็นตัวอย่างให้ดู ล็อกเป้าโรเจอร์แล้วก็ ปาดคออุ้ย ไอหมอนี่มันเป็น
邪魔。
ไหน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  มัดหกราชาดอทแยบตีไม่สนเดฟตีไม่สนเดฟแยบแยบ แล้วก็ใบบิดโกน หลัง แคท แชมเบล buff ATK มาแล้วครับล็อกเป้าเหมือนจะหนีแต่ว่าเหมือนจะหนีแต่ warp ไปปาดคอยังไงแล้วแชมเบล มาเลยโนดขาวมาอยากได้ buff อยากได้ buff def ฟรีอะครับ สวยแล้วก็เพิ่มเลือด สวยครับ แปลงร่าง ปาดคอมัดหกราชา แยบแยบแยบ มา ปล่อยครับปล่อยให้ตีครับปล่อยให้ตีฟรี โอ้โหทำอะไรไม่ได้แยบแยบเรียบร้อยใครอยู่ตรงกลางวะ ไม่มีสเตล หลังเคส ดึงธง ดึงธงแบบเนียนๆไม่มีใครอะไรทำอะไรเราได้ครับเพราะว่าเราโคตรจะแกร่ง
遊びじゃねえんだよ。
แล้วก็ใบบิดโกน แชมเบลดอทมัด หกราชาเฮ้ย สวยมาก วาบปาดคอ5 วิทันไหมเนี่ย3 2 1โอ้โหแต้ม10,000ยังโหด นัวจัด
強くなったのは
โอ้โหลุจิเอาเรื่อง
何もお前だけじゃない。
อ่ะมาถึงครับ skill 2ตามมาด้วย เตาวายุ นี่ แชมเบิลครับดึงธงแล้วก็กัน damage ไว้รอเลยครับยามาโตะน่าจะว้ามาหรือเปล่าเนี่ย มัด หกราชาแล้วก็เชือดคอซะหน่อย ดอทหูหูเกือบตาย ช่วยด้วยน้องงู มาละเฟยมาละเฟยมาโก้ล็อกเป้ามาโก้ก่อนครับ ล็อกเป้ามาโก้เสร็จก็ ใบมีดโกน ดึงธง สวย
遊びじゃねえんだよ。
นะครับ แอมเปิลมาแล้วล็อกเป้า ปาดคอปาดคอ มัด หกราชา ดอทอ้าวดึงธงไปเลยดีกว่าครับ ถึกครับถึกก็ถึกอะครับ ก็ถึก ก็ถึกอะครับ แน่จริงก็เอาไฟมา ดอท เชือด ติดบูทนะ ติดบูทนะ บอกไว้ก่อนว่าติดบูท โอ้ยตีแชงเลือดเร่งทุกดอก ดอทหลอกไปไหนแชงไปไหนไปไหนแล้ว เอ้ยแชงอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวสีน้ำเงินมันไม่ชนะสีเขียวอยู่แล้ว ถูกต้องไหมล่ะ ปาดคอปาดคอล็อกเป้า ท่านแน่มีบัฟ แชมเบิลดอทใบมีดโกน สวยครับ
消すだけだ。
กลับมาเฮ้ยจังหวะนี้สวยเลย เปลี่ยนตัวครับ เพื่อเราจะสเตลหายตัว หลัง เฮ็ดเซอร์ไพรส์เฟ้ย อุ้ยเมาโก้มันแทง ขาคู่สวยมากเฮ้ยฝั่งตรงข้ามจะติดบูทระวังขาคู่ ขาคู่ มัด หกราชาเกาะแตก ไอหมอนี่ จะมาดึงธงหน้าด้านๆนะฮะ ใบมีดโกน บอกเลยว่า ถึกแค่ไหนมาลองดู รุจิถึกแค่ไหน ถึกแค่ไหน โอ้โห ดอทปีกตัวมา แชมเบอร์ แล้วก็ปาดคอไม่รู้โดนใครมั่งแหละ มัด หกราชาต่อเนื่องดอทแยบ1 2 3 1โอ้โหเรียบร้อยครับ5-0โอ้โห ถึกเอาเรื่องดึงธงนี่คือแบบ แทบจะการันตีธง
何もお前だけじゃない。
โอ้โหสุดยอดมากครับ โอเคนะครับผมสำหรับรีวิว and guide ก็มีเพียงประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันใหม่ See you again Goodbye ครับ